ถ้าเราไม่มีค่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยเขาจะอยู่หรือว่าไม่มันก็เท่านั้นน่ะดุดคะถ้าเราไม่สามารถที่จะประคับประคองชีวิตคู่ของเราให้มันยืนยาวต่อไปได้แล้วก็เราอยากกันร่ะคะ่ะอย่าทรมานกันเลย บอกคุณหมอ,อก,ก่อนว่าผู้ชายคนนั้นคือใครมันเรื่องส่วนตัวของฉันวีทำไมคุณอนิรุธคะตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณจะมีผู้หญิงสักกี่คนแล้วก็ผู้หญิงเหล่านั้นจะมาราวีฉันสักกี่ครั้งฉันก็ทนมาตลอดเวลาเพราะฉันเห็นแก่นหน้าตาในสังคมเห็นแก่ลูกเห็นแก่ชื่อเสียงวงตระกูลที่จะต้องตกเป็นขี้ผาของคนอื่นเขา และท้ายที่สุดก็คือฉันกลัวคำว่าแม่ไม้แต่ตอนนี้ความกลัวเรานั้นมันหายไปหมดแล้วละ่ะมันหายไปเพราะความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดที่คุณยัดเยียดให้ฉันมาตลอดเวลามันมากการใบรุดคุณทำบาปก,กับฉันมากเลยกันนะ แต่ถ้าคุณยังพอมีความรู้สึกผิดชอบชัว่วดีความเป็นมนุษย์เหลือยอยู่บ้างแล้วก็อย่ากับฉันเถอ,เอ,อะฉันขอผมไม่รง้จริผมทำร้ายคุณขนาดนั้นเนลไมู้ตัวเ,เลยไม่รู้จริงเลยผมขอโทษผมขอโทษได้ผมทำอะไรก็ยอมมันสายกันแล้วร แก้วใบนี้มันมันไม่ใช่แค่แก้วราวนะแต่มันเนแก้วที่แต่ละเอียดยับเยินไม่มีชิ้นดีมันนานเกินไป